ค่ะ คณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่ 29 กับ 30 นะคะ เป็นการหารสั้น เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ การหารสั้นก็จะคล้ายๆกับการหารยาว แต่ว่าทำบรรทัดเดียวแล้วจบเลยนะคะ วิธีการเขียนนะคะ ถ้าเป็นการหารยาวเนี่ย เราหารได้กี่ครั้งเราจะใส่ข้างบนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นการหารสั้นเนี่ยเราจะใส่ข้างล่าง เดี๋ยวนักเรียนลองดูข้อ 1 พร้อมครูนะคะ 2 ก็ต้องไปหาร 4 เหมือนกับการหารยาวนะคะ 2 อะไรได้ 4 2 2 ได้ 4 นะคะ ลงตัวพอดี ไปหารตัวถัดไปค่ะ 2 อะไรได้ 2 2 1 2 นะคะ แล้วก็ 2 อะไรได้ 8 2 4 8 นะคะ เดี๋ยวดูข้อ 4 นะคะ ในข้อ 4 5,055 หารด้วย 5 นะคะ 5 อะไรได้ 5 5 1 5 5 อะไรได้ 0 5 0 นะคะ 5 อะไรได้ 5 5 1 5 5 อะไรได้ 5 5 1 5 นะคะ อ๋อ ครูลืมตอบเลขไทยนะ นะคะ ครูจะเน้นเรื่องการตอบนะคะ ตอบเลขไทย แล้วก็นักเรียนอย่าลืมใส่ลูกน้ำนะคะ เวลาตอบนะ อย่าลืมตอบกับใส่เลขไทยนะคะ ให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดหน้านี้ เดี๋ยวเราไปดูหน้า 30 พร้อมๆกันค่ะ ค่ะ แบบฝึกหัดหน้า 30 นะคะ ก็ยังคงเป็นการหารสั้นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราทำพร้อมกัน 2 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 570 หารด้วย 2 นะคะ ใส่ตัวตั้งลงไป ใส่ตัวหารลงไป 2 อะไรใกล้ 5 แต่ไม่เกิน 5 คะ 2 2 4 นะคะ นักเรียนก็ใส่ 2 แล้วก็ให้นักเรียนเขียน 4 เอาไว้ข้างล่างแบบนี้ เล็กๆนะ แอบเขียนไว้เลย แล้วคราวนี้นะคะ ถ้านึกถึงการหารยาวเนี่ย 5 กับ 4 จะต้องลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 1 นะคะ ปกติเราก็จะเขียน 1 แล้วก็ชัก 7 ลงมาใช่ไหม แต่คราวนี้ไม่ 1 วิ่งไปหา 7 นะคะ นี่ไปอยู่กับ 7 นะคะ แอบเขียนเอาไว้เล็กๆนะ คราวนี้ 1 ไปอยู่กับ 7 แล้วเป็น 17 นะคะ 2 อะไรใกล้ 17 คะ 2 8 16 แอบเขียนตัวเล็กๆเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ ลบกันเหลือ 1 1 วิ่งไปหา 0 เป็น 10 นะคะ 2 อะไรได้ 10 2 5 10 นะคะ ไม่เหลือเศษนะคะ คำตอบคือ 285 เดี๋ยวเราลองมาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อ 4 แล้วกันเนาะ อ่ะ ดูข้อ 4 ตัวตั้งคือ 5,992 นะคะ หารด้วย 7 7 อะไรได้ 5 ใกล้ 5 แต่ไม่เกิน 5 นะคะ ก็ 70 นะ แล้วคราวนี้ ลบกันเหลือ 5 ใช่ไหมคะ 5 ไปอยู่กับ 9 เลยเป็น 59 นะคะ เราก็จะดูที่ 59 กับ 7 7 อะไรใกล้ 59 แต่ไม่เกิน 59 7 อะไรคะ 7 8 ได้ 56 56 แล้ว 57 58 59 เหลือ 3 นะคะ เหลือ 3 ไปอยู่กับ 9 เป็น 39 7 อะไรใกล้ 39 นี่เราจะมองตัวนี้แล้วนะ 39 นะคะ 7 อะไรคะ 7 5 ได้เท่าไหร่คะ 35 35 แล้ว 36 37 38 39 เหลือ 4 นะคะ ไปอยู่กับ 2 เป็น 42 7 อะไรได้ 42 คะ 7 6 42 พอดีนะคะ เป็นการหารลงตัว เหลือ 0 นะคะ ลบกันเหลือ 0 คำตอบคือ 856 เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำหน้านี้อีกหนึ่งหน้านะคะ